ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ในพื้นที่กว้างขนาดใหญ่ ที่ถูกทำเป็นไร่ข้าวโพด ซึ่งเป็นอาชีพหลัก ของชาวบ้านในละแวกนี้ ตาชาติ ได้พากล้า ซึ่งเป็นลูกชายคนโต มาทำงานที่ไร่ด้วยกันแต่เช้า จนเมื่อถึงช่วงเที่ยง แกก็เห็นแก้วลูกสาวคนเล็กวัยสิบแปดปี เดินถือตะกร้าใส่อาหารมาแต่ไกล แกจึงหันไปบอกกล้าให้หยุดพักกินข้าวกันเสียก่อน ทั้งสามนั่งกินข้าวด้วยกันในกระต๊อบที่ปลูกอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่เพื่อนของแก้วสองคนจะเดินมาเรียกเธอเพื่อชวนไปเที่ยวเล่นตามประสา และจะพากันไปเดินหาเก็บเห็ดเก็บลูกไม้ในป่าที่อยู่ติดกับท้ายไร่ข้าวโพด ซึ่งตาชาติก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร เพราะลูกสาวชอบออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเป็นประจำอยู่แล้ว จนเวลาล่วงเลยมาถึงเย็น กล้าที่ยืนรอแก้วอยู่นานเพราะต้องรอกลับบ้านพร้อมกัน ซึ่งตาชาติผู้เป็นพ่อได้กลับไปก่อนแล้ว เขาพยายามชะเง้อมองหา เนื่องจากมันเริ่มเย็นจนโพลเพลแต่ก็ไม่เห็นแก้ว เขาคิดว่าน้องสาวคงจะกลับอีกทาง จึงตัดสินใจเดินกลับบ้านเพียงคนเดียว แต่ทันทีที่มาถึง ก็เห็นผู้เป็นพ่อกำลังยืนด่าเพื่อนของแก้วอย่างหัวเสีย เขาจึงได้รู้ว่าแก้วนั้นหายตัวไปในป่า ไอ้กล้า เอ็งรีบไปเอาปืนกับไฟมาแล้วรีบตามข้าไปที่บ้านลุงผู้ใหญ่ เมื่อได้ยินคำสั่ง กล้าก็รีบวิ่งเข้าไปหยิบปืนในบ้านพร้อมกับคบเพลิงในมือ สองพ่อลูกรีบเร่งฝีเท้าเดินไปบ้านลุงผู้ใหญ่อย่างร้อนใจ เมื่อมาถึง แกก็ตะโกนเรียกอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนลุงผู้ใหญ่จะเปิดประตูบ้านเดินออกมา ไอ้ชาติเหรอ ข้าก็นึกว่าใคร เอ็งมีอะไรวะมาค่ำๆมืดๆแบบนี้ ก็นางแก้วนะสิ มันหายเข้าไปในป่าเมื่อตอนเย็นนี่เอง ฉันก็เลยจะมาขอร้องให้ลุงผู้ใหญ่ช่วยกันออกตามหานี่แหละ ลูกสาวเองมันไปทำอีท่าไหนล่ะ ข้าว่ามันไม่เข้าท่าแล้วนะ พวกเองไปรอกันที่ท้ายไร่ทางเข้าป่าเดี๋ยวข้าจะไปตามหมอดำมาช่วยอีกแรง ทั้งคู่พยักหน้ารับ ก่อนที่จะพากันเดินทางไปที่ท้ายไร่ ท่ามกลางความมืดในคืนเดือนดับ มีเพียงแสงไฟจากคบเพลิงของชาวบ้าน ที่พากันออกมาช่วยตามหาแก้ว หมอดำที่มีวิชาอาคม แกมองเข้าไปในป่าและบริเวณโดยรอบ ก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติทันที ฟังข้านะ ถ้าพวกเราเดินหานางแก้วยังไม่เจอจนถึงเที่ยงคืนข้าจะทำพิธีให้ ตอนนี้ก็ช่วยกันออกตามหามันก่อน พอสิ้นคำ ลุงผู้ใหญ่ก็หันไปสั่งชาวบ้านให้กระจายกันออกตามหาแก้ว ส่วนแกก็เดินตามหมอดำเข้าไปในป่า โดยมีตาชาติกับกล้าเดินตามมาด้วย จนเวลาผ่านไปจวนจะเที่ยงคืน คนทั้งสี่ได้เดินเข้ามาในป่าลึกทิ้งห่างจากพวกชาวบ้านคนอื่น หมอดำ เห็นท่าว่าจะเจอนางแก้วยากขึ้นเต็มที จึงได้หยุดเดินแล้วหันไปหาลุงผู้ใหญ่ เอ็งเอาของที่เตรียมไว้ออกมา ข้าจะทำพิธีสักเดียว ถ้าใครเห็นอะไรผิดแปลกก็อย่าทักนะเดี๋ยวจะซวยกันหมด สิ้นคำสั่ง หมอดำก็ก้มลงหยิบกิ่งไม้แห้งมาปักลงบนดินแทนเทียน และหยิบต้นหญ้ามาใช้แทนธูป ก่อนจะตั้งหมากพลูสองคำ พร้อมเปิดขวดเหล้าขาวราดลงบนพื้นดิน ลูกมาตามหาเด็กผู้หญิง มันหายเข้ามาในป่าเมื่อตอนเย็น ขอเจ้าป่าเจ้าเขาโปรดเมตตามัน และช่วยเปิดทางให้พวกลูกด้วยเถิน ทันทีที่พูดจบ แกก็เงยหน้าขึ้นมา ก่อนจะพบร่างใหญ่สีดำยืนจ้องเขม็งมาที่แก พร้อมกับชี้นิ้วไปทางด้านหลัง หมอดำแกจึงหันมองตามไป และพบว่ามันคือจุดที่พวกเขาเพิ่งจะเดินผ่านมาเมื่อครู่ ท่านเจ้าป่าชี้ไปทางที่เราเพิ่งเดินผ่านมา มันจะต้องมีอะไรบังตาเราแน่ๆเอายังไงดีหมอดำไอ้หนุ่ม เอ็งก้มมองลอดวางขาแล้วเดินถอยหลังกลับไป เร็วเข้า หมอดำหันไปสั่งกล้า เขาจึงก้มลงเอามือจับข้อเท้าแล้วมองลอดหว่างขา สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือหมอกควัน ก่อนที่มันจะค่อยๆจางลง เผยให้เห็นต้นไม้ใหญ่ขนาดเท่าหกคนโอบ ที่ใต้ต้นไม้นั้นเป็นลานดินกว้างๆ ผิดกับตอนที่เดินผ่านมาซึ่งเป็นป่ารกทึบ ผมเห็นแล้ว ข้าว่าแล้วไหมล่ะ เอ็งเดินไปเลย ถ้าเห็นมีดมันปักอยู่ตรงไหนก็ให้หยุดตรงนั้น กล้าค่อยๆเดินถอยหลังไปทีละก้าว และเมื่อเข้าใกล้ เขาก็เห็นมีดหมอเล่มหนึ่งปักอยู่ในดิน ทับรอยเส้นที่ถูกขีดไว้เป็นวงกลม กล้าหยุดเดินและรีบดีดตัวขึ้น ชี้ไปยังจุดที่เขาเห็นมีดปักอยู่ ซึ่งตอนนี้พวกเขาเห็นเป็นเพียงพงหญ้ารกๆเท่านั้น มีดมันอยู่ตรงนี้หมอดำ เอาเลยไอ้กล้า เอ็งเยี่ยวใส่มันเลยรีบๆหน่อย กล้าพยักหน้าก่อนจะฉี่รถลงไป เพียงครู่เดียว ก็เกิดสายลมรุนแรง พัดเศษกิ่งไม้ใบหญ้าปลิวว่อน ภาพเบื้องหน้า ค่อยๆปรากฏเป็นกระท่อมไม้ผุพังหลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงของแก้วร้องดังออกมาจากในกระท่อม
พ่อ พ่อช่วยแก้วด้วย แก้วอยู่ในนี้
เมื่อได้ยินเสียงของลูกสาว ผู้เป็นพ่อก็วิ่งไปที่ประตูจนพังลง และพบกับแก้วที่นั่งร้องไห้ด้วยความกลัว
ฉันเห็นพ่อเดินผ่านไป เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน
ใครมันทำกับเองอย่างนี้นางแก้ว
ไอ้ขามจ้ะ ไอ้ขามมันจับหนูมา มันจะเอาหนูทำเมีย
ไอ้ขามมันยังอยู่อีกเหรอวะ ถ้าเจอมันคราวนี้ข้าคงปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว หมอดำพูดด้วยความโมโหเมื่อนึกถึงไอ้ขามหมอผีชั่วที่เคยเป็นลูกศิษย์ของแก แต่ไอ้ขามมันชอบทำแต่เรื่องไม่ดี เป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน ครั้งหนึ่งแกเคยกำราบไอ้ขามได้ก่อนจะไล่มันออกจากหมู่บ้าน หมอดำได้บอกให้ทุกคนรีบออกไปจากที่นี่ เพราะไอ้ขามคงจะรู้ตัวแล้วว่าพวกเขาหาตัวแก้วเจอ คิดจะหนีข้าไปไหนล่ะหมอดำ จู่ๆ ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ก่อนจะปรากฏร่างของชายคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดในป่า ไอ้ขาม มึงรีบไสหัวไปซะอย่าหาว่ากูไม่เตือน ไอ้ขามไม่ได้เกรงกลัวหมอดำแต่อย่างใด มันยกมือขึ้นบริกรรมคาถา เรียกฝูงต่อแตนอาคมนับร้อยออกมา ก่อนจะชี้นิ้วสั่งให้เข้าเล่นงานหมอดำ หมอดำที่เห็นดังนั้น แกก็หลับตาบริกรรมคาถา ก่อนจะลืมตาขึ้น แล้วพ่นลมออกมาจากปาก ทำให้ต่อแตนอาคมทั้งหมดร่วงลงสู่พื้นและลุกไหม้จนเป็นผุยผง ไอ้ขามที่ยังไม่ยอมแพ้ มันล้วงหยิบเอาของบางอย่างออกมาจากยาม ลักษณะเป็นดินปั้นคล้ายคน ก่อนจะยกขึ้นบริกรรมคาถา เมื่อบริกรรมคาถาเสร็จก็ขว้างดินปั้นนั้นออกไปตรงหน้า กลุ่มควันสีดำ ผวยพุ่งออกมาจากหุ่นดินปั้น กลายเป็นดวงวิญญาณนับสิบพุ่งเข้ามาหวังจะทำร้าย หมอดำผู้มากวิชา รีบชักมีดหมอเจ็ดป่าช้าออกมา พลางพนมมือบริกรรมคาถา หมอดำได้ใช้จังหวะนี้ขว้างมีดพุ่งใส่ไอ้ขาม ปักเข้าที่กลางอกของมัน ด้วยอานุภาพอันแรงกล้าทำให้ร่างของไอ้ขามกระเด็นไปฟาดกับต้นไม้ จนมันเจ็บหนักกระอักเลือดออกมา มันดึงมีดหมอออกมาจากอกแล้วโยนทิ้งก่อนจะพยายามหนีไป ฝากไว้ก่อนเถอะมึง อย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีกนะไอ้ขาม ไอ้ขามมองมาด้วยความแค้น ก่อนจะพาร่างของมันหนีหายเข้าไปในป่า หมอดำแกรีบบอกให้ทุกคนออกไปจากป่าให้เร็วที่สุด เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตาชาติก็ขอให้หมอดำอยู่พักด้วยกันในคืนนี้เพราะกลัวว่าไอ้ขามจะวกกลับมา จนเมื่อถึงเวลาโพล้เพล้ หมอดำกับตาชาติที่กำลังนั่งเล่นคุยกันอยู่ ก็ได้ยินเสียงแก้วกรีดร้องออกมาจากในบ้าน พอวิ่งเข้ามาดู ก็เห็นกล้ากำลังพยายามจับตัวแก้วที่กำลังดิ้นพล่านให้อยู่กับที่
ปล่อยฉัน ฉันจะไปหาพี่ขาม พี่ขามช่วยแก้วด้วย
พ่อช่วยด้วยอยู่ๆนางแก้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตาชาติรีบเข้ามาจับตัวลูกสาวที่ไม่รู้ไปเอากำลังมาจากไหน กล้าที่เห็นท่าไม่ดี จึงไปเอาเชือกมามัดตัวน้องสาวไว้ แต่ปากของแก้วก็ยังพร่ำเรียกหาไอ้ขามอยู่ไม่ขาด ไอ้ชาติเอ้ยลูกเอ็งถูกเสน่ห์ ไอ้ขามมันคงฝังรูปฝังรอยลูกเอ็งแล้วจะแก้ยังไงล่ะทีนี้หมอดำ เอ็งช่วยจัดแท่นพิธีให้ข้าหน่อย คืนนี้ข้าไม่อยากให้ใครต้องมาตายต่อหน้าข้า คุณไสยมนต์ดำของไอ้ขามเริ่มสำแดงผล ในขณะที่หมอดำ กำลังบริกรรมคาถาทำน้ำมนต์เพื่อช่วยแก้วอยู่นั้น ก็ได้เกิดเสียงดังลั่นจากบนหลังคา หมอดำรู้ได้ทันที ว่าต้องเป็นฝีมือของผีร้ายที่ถูกส่งมา แกหยิบเอารูปปั้นควายธนูออกมาตั้งไว้ และบริกรรมคาถาอีกครั้ง เกิดเป็นเสียงฟึดฟาดของสัตว์ใหญ่ ตามมาด้วยเสียงชนดังโครมครามอยู่นอกบ้าน ก่อนที่ทุกสิ่งจะเงียบสงบลง ข้าไล่พวกผีร้ายไปหมดแล้ว เอา จับตัวนางแก้วไว้ดีๆข้าจะเอาน้ำมนต์ให้มันกิน สิ้นคำสั่ง ตาชาติกับกล้าก็จับแก้วไว้แน่น ก่อนที่หมอดำจะใช้มือบีบไปที่แก้มของแก้วบังคับให้อ้าปาก แกเทน้ำมนต์กรอกลงไป แต่ยังไม่ทันหมดขันแก้วก็สำลักและอ้วกออกมาเป็นน้ำสีดำ ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว หมอดำจับแก้วขึ้นมา และเอาน้ำมนต์กรอกปากจนหมดขัน ซึ่งแก้วก็อ้วกออกมาเป็นน้ำสีดำอีกครั้ง เด็กสาวอ้วกออกมาอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดมันก็กลายเป็นน้ำใสๆเมื่ออ้วกเสร็จแก้วก็สลบไป มันไม่เป็นอะไรแล้ว เดี๋ยวข้าจะทำน้ำมนต์ไว้ให้ เอ็งอย่าลืมให้มันกินด้วยล่ะ ขอบใจมากนะหมอเดี๋ยวฉันจะพานางแก้วมันไปพักก่อน ไปไอ้กล้าช่วยพ่อหน่อย หมอดำมองสองพ่อลูกพาแก้วเดินออกไปจนลับตา ทันใดนั้น แกก็ล้วงหยิบบางอย่างออกมา มันคือขี้ผึ้งที่ปั้นเป็นรูปคน แกเริ่มบริกรรมคาถา และเป่าลงไปที่หุ่นนั้น กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ไอ้ขาม พอสิ้นคำ หมอดำก็เอามีดแทงเข้าไปกลางหน้าผากของหุ่น ก่อนจะเอาไปร่นเทียนจนมันค่อยๆหลอมละลาย เสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากกระท่อม พร้อมกับร่างของไอ้ขาว ที่ถูกสะกดตรึงไว้กับพื้น ไม่สามารถหนีเปลวไฟที่ลุกไหม้ร่างของมันได้ มันร้องทรมานจากการถูกเผาทั้งเป็น จนร่างของมันไม่เกรียม นอนตายอยู่ในกระท่อมอย่างอนาถ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ศึกคุณไสย หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ